เอาละยังไงลิเวอร์พูลอยู่ในโหมดที่สโมสรสนใจจะเซ็นสัญญากับคาโอรุ มิโตมะ ซึ่งคาดการณ์กันว่าจะย้ายออกจากไบรตันในช่วงซัมเมอร์นี้ เอาละยังไงเมื่อลิเวอร์พูลจะเอาไหมเมื่อดีน ฮุยเซนเคยชมฟานไดค์กองหลังที่เก่งสุดในโลกเลยนะ เอาแล้วเริ่มฟิตกันอีกครั้งเมื่อเทรนควงดูเยสหวนซ้อมกับลิเวอร์พูลได้แล้ว เอาละยังไงฮามันหนุนดูเยสซบดอร์ทมุนด์เชื่อคือโหดได้อย่างแน่นอนถ้าได้ย้ายจริงในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว เอาละยังไงลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในสโมสรที่ให้ความสนใจในการที่จะเซ็นสัญญากับคาโอรุ มิโตมะปีกทีมชาติญี่ปุ่นของไบรตันแม้ว่าเจ้าตัวเองจะเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดออกไปจนถึงปี 2028 ในครั้งนี้ก็ตามทีโดยมิโตมะเองก็ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำในยุโรปเช่นแมนเชสเตอร์ซิตี้บาร์เซโลนาอาร์เซนอลและก็เรอัลมาดริดเนื่องจากว่าฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกไบรตันยืนยันแล้วว่าจะไม่ปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทางทีมช่วงซัมเมอร์นี้แม้จะมีข้อเสนอเข้ามาก็ตามทีสำหรับลิเวอร์พูลการเสริมทัพตำแหน่งที่ทางด้านของปีกซ้ายก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นโดยเฉพาะหาก Mohamed Salah ย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียตามข่าวลือมิโตมะก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเนื่องจากว่ามีความสามารถในการครองบอลที่ยอดเยี่ยมเฉียบขาดในจังหวะสุดท้ายอย่างไรก็ตามการย้ายทีมของมิโตมะเองนั้นช่วงซัมเมอร์นี้ยังคงเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับว่าสถานะของการของทั้งสองสโมสรและความต้องการของนักเตะในเวลานี้ เอาละยังไงงานนี้บอกได้เลยนะครับว่าทางด้านของทางฝั่งดีน ฮุยเซนนะครับดาวรุ่งของฝั่งบอร์นมัธเคยยกย่องเฟอร์จิล ฟานไดค์ว่าเขาคนนี้คือกองหลังที่เก่งที่สุดในโลกพร้อมรับตรงๆการเล่นให้กับลิเวอร์พูลไม่ใช่งานง่ายเพราะว่าความกดดันมหาศาลในทุกเกมใหญ่ไม่ว่าจะเป็นทั้งพรีเมียร์ลีกและก็ UCL ในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งดีน ฮุยเซนกองหลังของบอร์นมัธเคยออกมายกย่องเฟอร์จิล ฟานไดค์ปราการหลังลิเวอร์พูลว่าเป็นแนวรับที่เก่งที่สุดในโลกในตอนนี้ท่ามกลางกระแสข่าวระหว่างฮุยเซนกับหงแดงลิเวอร์พูลที่มีออกมาเรื่อยๆในครั้งนี้ โดยฮุยเซนเองการทำผลงานได้โดดเด่นกับบอร์นมัธจะทำให้มีข่าวลือว่าหลายทีมเองนั้นกำลังพยายามจะได้ตัวไปร่วมทัพอย่างเช่นลิเวอร์พูลเรอัลมาดริดเป็นต้นโดยเขาเพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ 20 ปีในครั้งนี้เพียงแค่ฉะนั้น โดยงานนี้ตั้งนี้นะผมเมื่อเรื่องราว1เดือนก่อนฮุยเซนเองก็ได้ออกรายการพอดแคสต์รายการหนึ่งซึ่งตอนนั้นเขาก็โดนถามเกี่ยวกับเรื่องที่ว่ามันเป็นยังไงนะถ้าเขาไปอยู่กับลิเวอร์พูลจริงและเจ้าตัวก็ตอบว่าผมไม่คิดว่าการเล่นให้กับลิเวอร์พูลจะเป็นเรื่องที่ทำกันได้ง่ายๆในครั้งนี้หรอกนะไม่เลยสักนิดเดียวมันจะมีความกดดันอย่างมากเพราะว่าคนทั่วโลกจ้องจับตาดูคุณอยู่ไม่ว่าจะทั้งในเกมแชมเปี้ยนลีกหรือว่าพรีเมียร์ลีกคุณจำเป็นจะต้องเล่นให้ดีผมหมายถึงต้องตีแบบมากๆเลยนะเพื่อที่จะรักษาตำแหน่งตัวจริงเอาไว้ให้จงได้ ลองดูฟานไดค์เป็นตัวอย่างสิ ตอนนี้เขาอยู่กับเชลติกเขาอายุเพียงแค่ 23 ปีได้ แต่ว่าตอนนี้เขาก็ยกระดับจนกลายเป็นนักเตะที่เก่งมากๆ ฟานไดค์ก็คือกองหลังที่เก่งที่สุดในโลกในเวลานี้ 100% เต็ม แน่นอนว่าผมไม่ใช่คนที่จะได้ดวลกับเขาแบบตัวต่อตัวในครั้งนี้หรอกนะ แต่แค่ได้เห็นเขาในสนามมันก็น่าทึ่งแล้ว เขาเป็นคนที่เก่งไปอย่างมากเลย และก็มีออร่าอย่างแท้จริง เขาข่มขู่คู่แข่งได้จากการแค่ยืนดูเฉยๆ เขาตัวสูงและแข็งแกร่งมากๆเลยนะ เขาเป็นนักเตะชั้นยอด และก็ผมมองเขาเป็นแบบอย่างในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ อะไรยังไงลิเวอร์พูลเผยข่าวดีหลังที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์รวมถึงดาร์วิน นูนเญซกลับมาลงซ้อมให้กับทางทีมได้แล้วในเวลานี้ ซึ่งลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกเปิดเผยข่าวดีหลังเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์รวมถึงดาร์วิน นูนเญซสองผู้เล่นตัวเก่งภายในทีมได้กลับมาลงซ้อมกับทีมได้แล้วในเวลานี้อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาเทรนต์นั้นได้พักรักษาอาการบาดเจ็บมานานเกินกว่าเดือนแล้ว หลังเจ็บข้อเท้าในเกมที่ดวลจุดโทษพ่ายต่อทางด้านของฝั่งปารีสแซงต์แชร์แมงศึกแชมเปี้ยนลีกโดยเขาพลาดในการลงเล่นใน 4 เกมหลังสุดรวมไปถึงคาราบาวคัพนัดชิงชนะเลิศที่แพ้ต่อทางด้านของฝั่งนิวคาสเซิลเช่นเดียวกับเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ชนะเอเวอร์ตันในครั้งนี้อย่างไรก็ตามทางด้านของเทรนตั้งเป้าที่จะกลับมาเล่นกันก่อนจะจบเดือนและตอนนี้เขาก็กลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทัพหงแดงลิเวอร์พูลอีกครั้ง ส่วนการฟื้นฟูสภาพร่างกายของเขาเองนั้นกำลังเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้าย แต่ก็ยังคงไม่ชัดเจนแต่ว่าเกมไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้วันอาทิตย์นี้จะไหวหรือไม่ โดยซึ่งหากว่ายังคงเรียกความฟิตไม่ได้เขาอาจจะกลับมาลงเล่นในเกมพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันที่ 27 เมษายนแทน และจากนั้นที่มีข่าวหนาหูว่าเขาจะย้ายไปอยู่กับทางด้านของเรอัลมาดริดหลังจบฤดูกาล การคัมแบ็กในการลงสนามซ้อมของเทรนก็อาจจะเป็นหนสุดท้ายที่เขาจะลงเล่นฐานะตัวนักเตะของฝั่งลิเวอร์พูลในครั้งนี้ก็เป็นได้ นอกจากนี้แล้วทางด้านของนูเยสก็ได้มีส่วนร่วมในการซ้อมเช่นเดียวกันหลังพลาดเกมพบกับเวสต์แฮมในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เพราะว่าอาการป่วย นั่นหมายความว่าดาวยิงชาวอุรุกวัยน่าจะคัมแบ็กกลับมาช่วยลิเวอร์พูลได้ในเกมที่จะต้องเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะ อะไรยังไงดิบาทามันอดีตแข้งลิเวอร์พูลเผยอยากจะเห็นดาร์วิน นูนเญซย้ายไปเล่นให้กับทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เชื่อจะเป็นทีมที่เข้ากับสไตล์การเล่นของหัวหอกอุรุกวัยและก็อาจจะปลุกศักยภาพให้กลับมาระเบิดฟอร์มอีกครั้งก็เป็นได้ โดยการนี้ทางด้านของดิบาทามันอดีตยอดกองกลางชาวเยอรมันได้กล่าวส่วนตัวแล้วว่าตนเชียร์ให้ดาร์วิน นูนเญซก่อนหน้าลิเวอร์พูลได้ย้ายไปอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ตลอดช่วงที่ผ่านมานูเยสเองก็ไม่สามารถที่จะโชว์ฟอร์มเก่งให้กับลิเวอร์พูลในระดับที่สมกับค่าตัวที่ทีมเสียไปได้ อย่างเช่นในฤดูกาลนี้ที่ยิงไปถึง 7 ประตูจากการลงเล่น 12 นัดในทุกรายการจะทำให้พักหลังดาวเตะชาวอุรุกวัยเริ่มตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมที่หนักพอสมควร โดยฮามันซึ่งเคยเล่นกับลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าดาร์วิน นูเญซมีความโหดเหี้ยมฝังอยู่ในตัวของเขาในครั้งนี้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราเองนั้นยังไม่ได้เห็นสิ่งนั้นมากพอ ก็เพียงเท่านั้น ขณะที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ผ่านมาพวกเขามักจะเลี้ยงดูนักเตะให้ได้ดี แต่ฤดูกาลนี้มันดูเหมือนว่าเขานั้นมีโอกาสที่จะชวดตั๋วไปดูแชมเปี้ยนลีกได้ เจมี่กิทเทนแสดงท่าทีอย่างชัดเจนว่าเขาอยากจะย้ายออกจากทางทีม ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกดังนั้นมันอาจจะมีการขยับตัวกันบ้างในครั้งนี้ ส่วนตัวแล้วผมอยากจะเห็นดูเยสลงเล่นในบุนเดสลีกาเพราะพวกเขาพวกกองหน้ามักจะคืนฟอร์มเก่ง หรือไม่ก็ระเบิดฟอร์มโหดจนเป็นการออกสตาร์ทอาชีพการค้าแข้งที่ดีกับการเล่นที่นั่นในครั้งนี้ ส่วนเออร์ลิง บราลด์ ฮาแลนด์ โรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ และก็อีกหลายคนนั้น ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดี คำถามก็คือดอร์ทมุนด์มีเงินมากพอไหมที่จะซื้อเขาหรือเปล่าไหม เพราะว่าลิเวอร์พูลเคยจ่ายไปอยู่ที่ประมาณราว 80 ล้านปอนด์เพื่อจะซื้อเขา และพวกเขาก็คงจะอยากได้เงินอย่างน้อย ครึ่งหนึ่งจากจำนวนนั้นเพื่อจะได้กับการขายเขา แต่ผมคิดว่าดูเยสจะเข้ากับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในครั้งนี้ได้เป็นอย่างดี คุณพ่อของอเล็กแม็ค อัลลิสเตอร์ยืนยันอีกครั้งว่าลูกชายตัวเก่งไม่มีแผนจะย้ายทีมแม้จะมีข่าวลือกับเรอัลมาดริดสนดึงร่วมทัพช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ โดยยืนยันว่าลิเวอร์พูลยังเป็นบ้านหลักมิดฟิลด์อาร์เจนไตน์มุ่งมั่นจะคว้าแชมป์กับทีมต่อไป ลิเวอร์พูลว่าที่แชมป์พรีเมียร์ลีกจ่อจะเสียเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาคนสำคัญให้กับเรอัลมาดริดแบบที่ไม่มีค่าตัวค่อนข้างจะแน่นอนอยู่แล้ว เนื่องจากว่าเขาไม่มีท่าทีต่อสัญญากับสโมสร เหมือนโมซาลาห์รวมทั้งเฟอร์จิล ฟานไดจ์ที่เชื่อว่าจะได้สัญญาฉบับใหม่ เช่นเดียวกับกองหน้าทีมชาติอียิปต์ในเร็ววันนี้ โดยนอกจากสตาร์ทีมชาติอังกฤษแล้วฟิกชาเจสเองก็สื่อเมืองกระทิง ก็ยืนยันนะฮะขยันได้เลียงข่าวโคมรอยถี่ยิบ และก็ได้รับการรายงานข่าวเมื่อวันก่อนบอกว่าราชชุดขาวกระหายจะคว้าแบ็กอลิสเตอร์มาร่วมทีมในช่วงซีซั่นหน้าอีกราย โดยพร้อมที่จะแนบอาร์ตากือแรสตาร์ทีมชาติตุรกีพวกเอาไว้ในสัญญาในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย อย่างไรก็ตามล่าสุดเมื่อวันที่ 15 เมษายนพ่อของมิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนออกโรงเคลื่อนไหวกันอีกครั้ง ว่าลูกชายไม่คิดจะย้ายออกจากแอนฟิลด์ไปค้าเขือกในลาลิก้าอย่างแน่นอน ผมไม่ได้มีอะไรจะคอมเมนต์เลยอเล็กซิสแฮปปี้ดีกับลิเวอร์พูลมากเลยนะ เขาจะคงมีสัญญาที่ดีและต้องการการคว้าแชมป์กับที่นั่นด้วย คุณพ่อของดาวเตะละตินเอ่ยกับทางด้านของวินวินออลสปอร์ตถึงกระแสข่าวลือของลูกชาย เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องเคารพสโมสรที่เขาลงเล่นให้ และเราเองนั้นก็ไม่ติดคิดคอมเมนต์อะไร โดยที่ไม่มีความจำเป็นในครั้งนี้ด้วยซ้ำไปนะ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ